ว่าไงนะ ว่าไงนะคะ ว่าจังไดลูก ฮ้องหาแม่ นี่ป้าเด้นี่ บ่แม่นแม่ อุ้ย เป็นตาลุโตนเด้อพี่น้อง เพิ่นยังเด็กน้อยอยู่เนาะ ฮู้จักฮ้องหาแม่ โอ้ย ตาฮึโตนแท้ ฮ้องหาแม่แวกแวกอยู่ แม่เจ้า โอ้ย อย่าว่าจังซั้น ป้าลุโตนเจ้าแล้วลูก พู้นหมู่เพิ่นพี่น้อง มื้อนี้มันอากาศดี โอ้ย นี่ โอ้ย ตาลุโตนเจ้า กลับบ้านนำป้าก็บ่ได้ เดี๋ยวเจ้าของเจ้าฮ้าย เนาะ นี่หมู่เพิ่นพี่น้อง แต่เพิ่นอยู่คนละฮั้วเด้อจ้ะ เพิ่นอยู่คนละฮั้วนะ นี่เห็นปะ อากาศดีดีพี่น้อง นี่ฮะ โอ้ย ตาลุโตนแท้ เพิ่นมีหมู่อยู่ เออ เพิ่นมีหมู่อยู่พี่น้อง พู้นหมู่เพิ่นอยู่ทางพู้น ทางนั้นเขาก็บ่สนใจเด้อจ้ะ พู้น ทางพู้นเขากินอยู่ โอ้ ตาลิโตนสาดแท้ อยากไปหากลุ่มนั่นบ่ ไปบ่ได้ มันเป็นเส้นลวด นั่นไหมพี่น้อง มันเป็นเส้นอัน อิหยังก็ อิเล็กทริกเห็นไหมจ้า ไฟฟ้านะแม่พี่น้องขา ตาลิโตนฮ้าย <laughs> โอ้ย ตาอีโตนแท้ บ่ โอ้ บักหล่า เฮ้ยหล่า โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เพิ่นอยาก โถ เพิ่นอยากมาหาหมู่ คือบ่อยู่พู้นนะหมู่ โอ้ย ฮะ คือบ่อยู่พู้น พู้น พู้น หมู่เจ้า คือบ่ไปอยู่พู้น มันมาบ่ได้ฟังนี่ โอ้ย อีตาอีโตนแท้นี่พี่น้อง โตน้อยๆ แน่ๆ ก็จับแยกจากพ่อจากแม่แล้วเนาะ อยากมาแหม พู้น กลับไปหาหมู่เจ้าลูกไป โอ้ย อีโตนเด้ นี่เพิ่นอยากมานี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ เด็กน้อยๆ ปะเลาะไปแหละอยู่นี่ เห็นบ่นี่ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เพิ่นจับหมู่เจ้าแยกกัน โอ้ ตาอีโตนนะพี่น้อง โอ้ อีโตนเด้ โอ้ อีโตนเด้ นี่ ไซส์เดียวกันพี่น้อง นี่ ถึงเวลาเพิ่นก็จับแยกแหม โอ้ หนัว อ๋อ เพิ่นจับแยกออกจากแม่ เออ เอามาเลี้ยงเป็นอัน โอ้ แต่อีตน แต่เพิ่นอยากมาพี้เนาะ เพิ่นอยากมาหาหมู่ทางนี้เนาะ เฮ้ย <laughs> หลาน้อยเอ้ย แต่อีตนสาด โอ้ น้องเพิ่นก็ฮ้องหาคือกัน คือบ่ไปหาหมู่เนาะนี่ อยากอยู่นำหมู่นี่ โหย ฮ้องหาแต่อีแม่ อีแม่ หมู่เจ้าก็น่าฮักลูกเอ้ย เอาปอแอะแปะอยู่นี่ เอา เอา พากันฮ้อง พากันฮ้อง โอ้ย แต่อีตนเด้ นี่ถ้าแม่นอยู่บ้านตุข่อย หมู่เจ้าบ่ได้แยกกันกับพ่อกับแม่เด้อ อยู่คอกเดียวกันเด้อ แต่บ่มีฟาร์มกว้างปานนี้ บ่มีหญ้าเขียวปานนี้เด้อค่ะ เนี่ยพี่น้องเป็นตาฮักเนี่ยนี่ เด็กน้อยๆ เอาปอแอะแปะอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นตาฮักหลาย ขับรถผ่านมาก็อดที่จอดแวะหาบ่ได้ <laughs> เบิ่งพี่น้อง มีรูปหัวใจอยู่ข้างหน้าก็มี ตัวนั้น ตัวนั้นเพิ่นดำนะ เพิ่นดำ เออ มีตุ้มหูสุกโตเลยค่ะ มีน้ำเบอร์ มีรูปหัวใจอยู่หน้าผาก พะวอแพแวอยู่ ว่าเป็นตาฮักแฮงแท้ หือ เห็นไหม <laughs> อุ้ย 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 แล่นนำรถบึมๆ ไปพี่น้องดู โอ้ย ทางพุ้นแล่นนำรถนะพี่น้อง เพิ่นเอาอาหารไปให้งัวเหรอ อ๋อ เอา บ่นี่ฮ้องแซวสาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ฮะ โอ้ย พุ้น ก้มนั่น โอ้ย ตาอีโตนเด้ ลูกโตนหลายเด้ เออ ลูกโตนแฮงเด้ หล้าน้อย หล้าน้อยมันตาอีโตนเด้เนาะ เหลือใจเด้ นี่ฮะ เอา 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 แม่นหยัง แม่นหยัง หือ ตื่นหยัง หมู่เจ้าตื่นหยังเด็กน้อย นี่สำหรับอนุบาลนะพี่น้อง ตะเหมาะตะแมะนี่ นี่ยังบ่ทันได้ห่างแม่ได้เลยนี่ เห็นบ่ ยังคึดฮอดแม่อยู่นี่ เห็นบ่ มีหยังคือแล่นมาคักแท้บัดนี้ โอ้ยดูมันฮ้อง ไม่หยังก็แล่นกลับมาบึมๆลูก โอ้ยออกมาบ่ได้ระวังโอ้ยนานเห็นว่าพี่น้อง เพิ่นมาซ้นเส้นลวดเส้นเดียวเพิ่นถือไฟช็อตแล้วว่าหั่นน่ะ โอ้ยลูกโตนเด้ เด็กน้อยแหม่ น้อยคักน้อยแน่เด้พี่น้องเพิ่งสิจับแยกออกจากแม่มานี่ โอ้ยเนาะ ตาลุโตนสาด ฮ้องหาแม่บอดวาดเด้อ เออเป็นตาหักแท้ตาอีโตนสาด โอ้ยเนาะ <coughs> จ้าฮ้องหาแม่ มุเจ้ามาอยู่โรงเรียนอนุบาลที่เดี๋ยวนี้มุเจ้าสิไปหาแม่ได้จังได พูดล่ะฮ้องหา เฮ้ยแต่อีตนสาดแท้ โอ้เป็นตาลุโตนหายพี่น้อง เนี่ยเห็นปะ เพิ่นถือแยกกันจ้ะ เพิ่นถือแยกกันทั้งสองกลุ่มเลย แล้วก็แยกมาจากพ่อจากแม่อีกนะ โอ้ยเว้ากันนะเว้ากันลูกเว้ากันว่าจังไหนแน่ โอ้แล่นรวยๆมาหากันมาเด็กน้อยแหมพี่น้อง พูนอยู่ข้างไหน อยู่ข้างไหนไกลๆพุ่นก็มีเด้อพี่น้องพุ่นล่ะ หลากสีเลยจ้ะพูนพูนพูนอยู่หลังต้นไม้น่ะ เพิ่นนะพี่น้องแล่นรวยรวยมา เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยเนาะโอ้ยดูมันแต่อีโตนซาด เฮ้ย เขาสิยามเข้าแลงเคยอยู่นำแม่นั่นแหมพี่น้องจ๋า เพิ่นเคยอยู่นำแม่นั่นแหม แต่อีโตนซาด โอ้ยเนาะ ไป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  แล่นไปไสบัดนี้ เขาเจ้าอยากกลับบ้านน่ะแหมพี่น้องอยากหาแม่นแหม โอ้แต่อีโตนให้ แต่ลือโตนให้ ไปบ่ได้อะจ้ะ เพิ่นล้อมไว้ด้วยลวดเส้นเดียว แต่เป็น electric อะจ้ะ เป็นไฟฟ้า แต่อีโตนฮ้าย โอ้ เด็กน้อยเอ้ย เด็กน้อยเอ้ย เด็กน้อย ธรรมชาติของเขาเนาะ บ่แม่นธรรมชาติดอก นี่แหละ ระบบของชาวฟาร์มจ้ะ โอ้โหย อีโตนเด้ กลับบ้านขึ้นเด้อค่ะ เนาะ ทางนี้ก็มี อยู่ข้างหลังก็มีบัดนี้จ้ะพี่น้อง นี่ก็มี <coughs> นี่เห็นปะ เห็นปะพี่น้องจ๋านี่ อยู่ข้างหลังก็มี เห็นปะ นี่ก็แม่นนะ โอ้ แต่อีโตนแท้ มาจอบเบิ่ง โอ้ย เห็นหน้าปอหลอไปแล้วพี่น้อง เพิ่นได้ยินทางหลังฮ้องอะนะ โอ้ ตาอีโตนแท้ หลาน้อย ว่าเป็นตาลุโตนแท้ ฟาร์มใหญ่ใหญ่พี่น้อง หลายคักหลายแน่ กลับบ้านกันนะจ้า